เอาเร็ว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 มามามา เร็ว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  เร็ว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  ไปเลยแล้วก็เลี้ยวกลับมา บางนี้บางนี้ไปไหนกันลูกเลี้ยวเลี้ยวลงมา เลี้ยวลงมาแดดยังร้อนอยู่ไปไม่ได้ลูกมา
ไปรอบหมู่บ้านเหรอ
มาเดี๋ยวค่อยไปตอนเย็นโอ้ยเสียวเสียว
พัด
เอากัดหนีลูกหนีนะโอ้โอ้ระวังระวังระวังจนโอ้
ขี่รถหน่อยได้ปะ
โอ้เอาไปไปเอาเร็ว
อ้าวแล้วหนูไปขวางเขาทำไมล่ะลูก
เอาเร็วเร็วมาเร็วมา เร็วใครถึงก่อนเร็ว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 แบมเร็วแบม เร็ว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  เดี๋ยวโอ้ยมีใครมาเลย รอด้วยรอด้วยรอด้วย เออแบมที่สองออกัสที่สาม ไม่ชน มามามาไม่เร็ว
เลยแบง
ไม่เร็วโอ้ยหลบหลบพี่คุณหลบหน่อยดิ
เร็วเร็วไปเลย
เร็วไป
ไปเลย
เร็วเร็วเร็วไป
เก่งเก่งเยี่ยม
เอาเร็วเร็วไปไปไปเร็วโอกาสอีกรอบหนึ่งพร้อมแน่ เร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็วหนูเหนื่อย
หนูเหนื่อย
หนูเหนื่อย เร็ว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  เร็วไอ้แบมกับไข่มุกเร็ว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  เอาเอาเอาเร็วไข่มุกไปเร็วแล้ว เร็วเร็วเร็วเอาเลี้ยวเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมา เอาเลี้ยวกลับมาลูกเร็วเอาเร็วไข่มุกแบมเร็วหนีสิอย่าขวางอย่าขวาง เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว เร็ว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 แบมมาแล้วเร็วเร็ว
ไอ้มุกเร็วไข่มุก
เร็วเร็วเร็ว
กินเร็วๆแบงไปไป ไปเลยไปเลยจ้า
โอ้ ยไข่มุกไอ้แบมแบมชนะ ไข่มุกที่สองเลย ทำไมเหนื่อย
แข่งด้วยป้าอ้อน
เหนื่อย
ป้าอ้อนแข่ง
โอ้แข่งด้วยเอาใหม่เอางั้นไปตั้งหลัก
อะไร
ไปตั้งใหม่ไปตั้งใหม่หันหน้ามาใหม่
สายแข่งเปล่ารอบหมู่บ้านแข่งเปล่า รอบดิไม่กินไอติม
โอ้ยกินตีเมียวเหรอลูกเพิ่งจะกินไปนะ ฮะหนูเพิ่งจะกินเมื่อกี้นะ เอาอะไรอะลูกเอากล้วยไหม เอาเป็นกล้วยเอาเป็นกล้วยอะ เอากล้วยนะเอาเป็นกล้วยนะ
ไม่
แบบมานี้ลูกรถ แบบมานี่เร็ว
เลี้ยงตอนไหนใครบอก
ไปดูดิไปดูอ่ะดู
ใครบอก ใครว่าจะกินส้มตำไง แต่ไม่มีตา
แบมจะเอาอะไร เอาอะไร
นี่
ผีเสื้อ ผีเสื้อกินหมดไหม
ยังหมด
แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
กินหมดไหมไหนบอกก่อนนี้แล้วไปหยิบขยะทำไมนะ
หนูไม่แน่ใจเลย ไป
ฮะเอาไหนเอาผีเสื้อให้เขาอันนึงไข่มุกเอาไหน ไข่มุกเอาอะไรลูก
อันนี้เหรอ
ไข่มุกเอาอะไรเอากล้วยไหมผีเสื้อให้แบม เดี๋ยวแกะเองแกะเองได้ไหม
เลี้ยงคนละ5 บาทได้ไหมอะหรือว่า1
ไข่มุกเอาอะไรลูก
บาทดี
ไข่มุกเอาอะไรคะ ฮะชี้ดิเอากล้วยไหม
เอากินอะไรสั่ง ดันหักเลย
เอากล้วยไหม
หัก
หักก็ bye bye คนละครึ่งแบ่งกัน
ไอ้บายมึงต้องแล้ว
ดูการเลี้ยงด้วยดิ
มึงเลี้ยง
เอาไหนเอาไปไหน
เอ้ยเดี๋ยวมึงมีตังค์นี่กูบอกเลี้ยงมึงตอนไหนกูบอกเลี้ยงไอ้สองคนนี้
มาเอามาเอาไหนได้ยัง
เดี๋ยวอ้าวหนูไม่มี
โอเคไหมเป็นกล้วยไม่มีเหรอพ่อคะ
20 บาท อะไร
เอาอันนี้ใช่ไหม เอาลงมาลงมาหรือเอาหมี
หมดแล้ว
เอาหมีหรือเอาอะไรมีหมีหรือเอากล้วยนี่เอากล้วยเนี่ยกล้วยไหมเนี่ย
เอาไอ้นะกล้วยอ่ะอันนั้นอ่ะกล้วยสีเหลืองอ่ะ
เนี่ยกล้วยเอาไหม
เอากล้วยสีเหลืองอันนั้นเอากล้วย
เอากล้วยให้เขา เขาไม่เคยกิน
เอากล้วย
20
กับกล้วย
สีเหลืองอ่ะ
30
เฮ้ยอันนี้
เอาไหน เอาอันนี้เอาลงมาไป24ใช่ไหมพ่อคะ มาลงมาลงมาเอาไข่มุกลงมาก่อนลูก
เอากล้วย กัดแล้วเอากล้วยกัด
ไข่มุกมานี่ก่อนสิลูกแม่แกะให้
กล้วยสีเหลือง
กล้วยสอง
มาแบมมา
กัดไม่ต้องเอาให้ไอ้บายนายบายมันได้เหรอ
เอา
กล้วยสอง
ติด เอาไป
เออกล้วยสองแล้วก็
มาเร็วไข่มุกวันนี้แม่แกะให้เร็ว